นี่ถ่ายต่ออีกนะครับ เป็นคลิปที่สองนะครับ ลีลาการหยอกกันนะครับนี่นี่สองเสือเพิ่นแล้วครับ นี่ลีลาการหยอกกันเพิ่นนี่นี่เสือหมอกนะครับนี่เสือหมอกหมอกหมอกนี่นี่นี่ครับนี่ นี่นะครับไทยพี่น้องเขาเบิ่งนะครับนี่ว่า เอ่อว่าผู้ใดสิ มีกำลังหลายมาทางกันไป นะครับนี่นี่ การหยอกกันนะครับนี่ สองเสือเพิ่นนั่นละ กวนกัน นะครับ ไทย เอฟ ซี เบิ่งอีกอีกรอบนะครับว่า คลิปแรกกับบ่ปานใดคลิปสองนี่นะครับ คลิปสองว่าเพิ่นสิสู้กันดนบ่หยอกกันดนบ่นะครับนี่ นี่เสือหมอกนะครับนี่ นี่เสือหมอกนี่ หมอกนะครับ หมอกกับเสือแบกนะครับ เป็นการ ฟิตว่าผู้ใดสิมีพลังหลายกว่ากัน นะครับ เป็นการต่อสู้กันนะครับ นี่ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ